เมตานิวครบสดทุกข่าว
เกรซ-กาญจน์เกล้า และฟิล์ม-ธนภัทร ขึ้นแท่นแบรนด์แอมบาสเดอร์ Belotero Revive สร้างมิติใหม่เทรนด์งานผิว Transparent Skin Merz Aesthetics ประเทศไทย บริษัทผู้ผลิตและจำหน่ายนวัตกรรมความงามระดับโลกยาวนานกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ปี จัดงาน Reviving your skin, Refreshing your day ณ ลานแฟชั่นฮอลล์ศูนย์การค้าสยามพารากอน เปิดตัวสุดยอดนวัตกรรมความงามแบรนด์ Belotero Revive ฟิลเลอร์ผิวตัวแรกของโลกจากสวิตเซอร์แลนด์ ตัวช่วยคนยุคใหม่ให้มีผิวเนียน สวย สดใส ฟูเด้งตลอดกาล พร้อมดึงสองซุปเปอร์สตาร์ชื่อดัง เกรซ-กาญจน์เกล้า ด้วยเศียรเกล้า และฟิล์ม-ธนภัทร กาวิละ เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ตัวแทนคนยุคใหม่เจ้าของผิวเรียบเนียนอิ่มฟูค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะก็ดีใจค่ะที่แบบว่า Merz เลือกเราสองคนเนอะเป็นพรีเซนเตอร์นะคะเพราะว่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่ระดับโลกแล้วก็อยู่มายาวนานนะคะแล้วเราสองคนก็เป็นคนที่ใส่ใจเรื่องแบบสุขภาพผิวอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยดีใจรู้สึกว่า
ดูแลตัวเอง
ใส่ใจเราใส่ใจทั้งหมดแหละสุขภาพผิวเราเอยสุขภาพกายสุขภาพใจ
ทั้งหมด
สุขภาพคนอื่นเราก็ไปใส่ใจด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าเราก็ไปป้ายยาหมดแล้ว
ใช่เราก็พยายามหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยว่าของเราดีจริงๆ
ใช่ การที่เรามีมีผิวที่ดีอ่ะคือคนเห็นหน้าก่อนนึกออกไหมฮะมันคือการแบบเป็น first impression ที่ดีอ่ะมันทำให้ถ้าผิวเราผิวหน้าเราดีอ่ะ เราก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นกล้าที่จะทำกล้าที่จะพูดอะไรมากขึ้นมันก็เป็นทำให้เรา เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น คือเวลาเจอแฟนคลับเมื่อก่อนนะเวลาพักผ่อนน้อย มันจะดูโทรมใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือหน้าสดออกไปเจอแฟนคลับได้อย่างแบบมั่นใจเลยอ่ะ
ผิวดีพร้อมใช้ แต่แน่นอนว่ามันเรื่องปัจจัยอื่นๆ เราก็ยังต้องคงไว้การดื่มน้ำเยอะๆการพักผ่อนให้เพียงพอก็ยังคงเป็น
การทาสกินแคร์ด้วย
ใช่สกินแคร์ที่ดีก็ยังคงเป็นปัจจัยหลักแต่ว่าอันเนี้ยก็เป็นปัจจัยที่เป็นเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเราแล้วเรารู้สึกว่าเอออยากจะแชร์เคล็ดลับเนี้ยให้กับคนอื่นนะคะบางทีเราผิวดีบางทีถ้าเราแต่งหน้าไม่ดีอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบว่า ไปในทิศทางไม่ดี แต่ถ้าสมมติเราผิวเราเกินกว่าคำว่าผิวดีผิวเด้ง
ดี
เออฟู มันก็จะทำให้แบบว่าเออเราต้องแต่งหน้า ไม่ต้องแต่งหน้าเยอะก็ดูดีได้คือคือตั้งแต่ทำก็ก็ก็รู้สึกว่ามันมันมันช่วย maintain เรา อะไรดีก็เป็นคนที่แบบเออชอบลอง
คือพี่เกรซหน้าดีมากผิวดีมากแล้วก็แบบ รูขุมขนแทบไม่มีแล้วนะครับ
นี่เอาละเพราะ
คือถ้าไม่ออกงานนี้หน้าไม่ต้องแต่งก็ได้สวยอยู่แล้ว
แต่งหน่อยแต่งหน่อย
อ๋อแต่งเหรอ
ขอแต่งหน่อยหนึ่งเหมือนกันน้องฟิล์มก็คือหล่อแบบออร่าทะลุมาเลย
โอเค
เอ้ยเลยเหรอ
บิน
บินเลย
บินแล้ว
คือตอนแรกเขาก็จะแบบมาดเขาก็จะแบบว่าดูแบบว่าหล่อพูดน้อยอะไรอย่างเงี้ย พอได้พูดกันเท่านั้นแหละก็พูดกันไม่ค่อยหยุดไม่หยุดเลย
แย่งกันพูดเลย
ใช่
เพราะว่าเรามีนี่ครับ
Belotero Revive
Revive ก็สำหรับใครนะครับที่กำลังตัดสินใจอยู่หรือว่าคิดว่าฟิลเลอร์มันเป็นอะไรที่อันตราย หรือว่าเป็นอะไรที่ไกลตัวผมว่าทุกวันนี้อย่างที่พี่เกรซพูดไปบนเวทีแล้วคือมันใกล้ตัวมากขึ้นแล้วก็มันทำให้
ค่ะ
ผมรู้สึกว่ามันทำให้เรามีเวลาพักผ่อนมากขึ้น เรามีเวลาออกไปใช้ชีวิตทำอะไรอีกหลาย ๆ อย่างมากขึ้น เราไม่ต้องเสียเวลามา ทาสกินแคร์มากมาคอยปกปิดปกปิดเยอะ
คอยปกปิด เนอะ
ผิวหน้าเราก็คือดีแล้วก็ดูแบบดูสวยดูหล่อพร้อมออกจากบ้านเลยตื่นมา
ใช่ค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ ก็เป็นทางเลือกที่สำหรับเกรซรู้สึกว่าพอตัวเองได้ลองแล้วก็รู้สึกว่าเอออยากจะแชร์ให้กับคนอื่นได้ลองด้วย เพราะมันเป็นเหมือน beauty tip ที่มันแบบตอบโจทย์ทุกอย่างอะค่ะด้วยความที่เราทำงานตรงนี้นอนน้อยบ้าง
ใช่
ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่เราไม่ได้ว่างที่จะแบบกินน้ำดูแลตัวเองออกกำลังกายอะไรทุกอย่างหรือว่านอนเป็นเวลาเนอะ
ใช่ครับ
แล้วก็เรื่องทำงานเราก็เครียดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องพักผ่อนกินน้ำแล้วก็ใช้สกินแคร์ที่ดีแหละค่ะเพียงแต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกเสริมให้กับใครหลาย ๆ คนนะคะ ที่จะดูแลตัวเอง
เมตานิวครบสดทุกข่าว